สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญมาแนะนำอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ รู้จักไหมครับ เหรียญน้ำเต้านะครับ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับ เหรียญน้ำเต้านะครับ แบบนี้มีราคาเล่นหากันนะครับ หลายๆพันนะครับ จะแยกบล็อกแยกปีนะครับ อันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ นี่ ก่อนอื่นเลยนะครับ จดจำนะครับ หน้าเหรียญหลังเหรียญให้ดีๆนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ แบบนี้นะครับ หลังเหรียญแบบนี้นะครับ ที่ระลึกหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นยันใบพัดนะครับ จดจำหน้าเหรียญหลังเหรียญดีๆนะครับ มาส่องดูรายละเอียดกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกผดนะครับบล็อกผดปากขีดนะครับ นี่ บล็อกผดดูไงครับนี่ครับ ข้างหูเหรียญนะครับ เห็นไหมครับไอ้ข้างหูหลวงพ่อนะครับ จะมีเม็ดผดแบบนี้นะครับ มีเม็ดผดแบบนี้นะครับ เฉพาะบล็อกผดนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีดูนะครับ จำเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญมีบล็อกผดนะครับ เม็ดผดแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ปากหลวงพ่อก็จะแตกนะครับ นี่ดูเม็ดตาคมๆนะครับ สายฝนมีไหมนี่ครับ เส้นสายฝนนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมโฟกัสกล้องให้แป๊บนึง นี่มีเส้นสายฝนวิ่งนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีเม็ดผดนะครับ แบบนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงคำว่าลึกนะครับ ที่ระลึกนะครับ มีเม็ดผดแบบนี้นะครับ บล็อกบล็อกผดนี่เล่นง่ายนะครับ บล็อกนี้นะครับ พี่ๆดูหูเหรียญนะครับ พี่ๆจดจำหูเหรียญนะครับ หูเหรียญถ้ามีเนื้อเกินแบบนี้นะครับ ถ้าขยับหน้าเหรียญนะครับ ถ้าขยับ หูเหรียญจะขยับแล้วมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้นะครับ ส่วนใหญ่จะแท้นะครับ ถ้าหูเหรียญขยับแบบนี้นะครับ ผมบอกเทคนิคเลยนะครับ ปกติแบบนี้เขาไม่เขาไม่ไม่ไม่มาบอกกันนะครับ หูเจาะนะครับ ถ้าปิ้นๆแบบนี้นะครับ แท้เลยนะครับ รอยปิ้นตรงนี้นะครับ ถ้ามีนะครับ แท้เลยนะครับ นี่ขอบตัดก็ทั่วไปครับ เล่นไม่ยากนะครับ เล่นไม่ยาก อ่าแบบนี้ แบบนี้ใครมีสวยๆผมผมก็ยินดีรับเช่านะครับ